สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่จุดกางเต็นท์ยอดฮิตของเขาใหญ่ครับจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะครับก็จะพามาดูค่าธรรมเนียมนะครับ ในการกางเต็นท์นะเท่าไหร่กันแล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างครับห้องน้ำห้องท่า ที่อาบน้ำเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ก็เพื่อนๆที่จะมาที่นี่ครับผมแนะนำนะถ้าเป็นวันหยุดหรือวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้มาประมาณเช้าๆหน่อยครับ9 โมง 10 โมงอย่างเงี้ยครับก็มาจองพื้นที่ในการกางเต็นท์ครับก็จะได้จุดสวยๆเนาะริมน้ำริมอะไรเงี้ยถ้าสมมติมาช้าคนจองไปหมดแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมที่นี่ก็ค่ากางเต็นท์เขาคิดเป็นหัวนะครับหัวละ30 บาทนะครับ30 บาทจะเต็นท์ใหญ่ขนาดไหนก็ได้เป็นหัวละ30 บาท แล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆที่ไม่เอาเต็นท์มาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเช่าเต็นท์กับอุทยานได้ครับอุทยานก็ คิดถ้าเป็นเต็นท์โดมนะครับ2 คนก็ อันละ200 บาทนะครับถ้าเป็นเต็นท์4 คนนี่ก็คือ225 บาทเท่านั้นเองประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับราคาในการกางเต็นท์เนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่นต่อเลย ก็ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วครับวันนี้เป็นหน้าฝนเนาะคนไม่ค่อยเยอะ ก็โอเคก็ตามนี้ครับ รอบๆก็จะมีเจ้ากวางน้อยนะเต็มไปหมดเลยครับ ที่นับด้วยตาเปล่านี่ประมาณ20 ตัวได้นะครับรอบๆจุดกางเต็นท์นี้ ก็เพื่อนๆจะเห็นนะสายสีแดงนะครับเป็นเชือกเนาะเขาก็จะแบ่งเขตกางเต็นท์ไว้ให้อย่างชัดเจนครับล็อกใครล็อกมันอะไรประมาณนี้นะครับก็ราคาก็แบบที่บอกเพื่อนๆไปเนาะคนละ30 บาทเท่านั้นครับ ก็ที่นี่มีอาหารขายนะครับ เย็นๆก็มาซื้อหมูกระทะกันได้ครับชุดละ350 บาทเท่านั้นครับหรือใครจะกินก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงก็มีหมดนะครับสวัสดิการจุดกางเต็นท์ที่นี่นะครับมีเยอะครับก็มีของขายมีร้านกาแฟ เต็มไปหมดเลยครับที่นี่ ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องน้ำนะครับ ว่าห้องน้ำกับห้องอาบน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ดีครับ ผมว่าก็สะอาดนะครับสะอาดดีครับ มีคนดูแลอย่างดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ห้องน้ำก็จะมีประมาณ 3-4 จุดนะครับรอบๆจุดกางเต็นท์นี้เนาะ ก็แนะนำเวลากางผมว่าจะกางใกล้ๆห้องน้ำห้องอาบน้ำครับสะดวกดีครับถ้ามีผู้หญิงไปด้วยนี่ก็ อยู่ใกล้ๆก็ดีนะครับก็เดินไม่ไกลเนาะ โอเคประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำก็เหมือนครับห้องอาบน้ำก็เหมือนกันครับจะอยู่ใกล้ๆห้องส้วมเนาะอยู่ติดกันเลย ก็จะมีประมาณ4 จุดนะครับในจุดกางเต็นท์ 4-5 จุดเนี่ยครับ ก็จะแบ่งๆไป ก็จะมีฝักบัวมีที่วางสบู่มีที่แขวนผ้านะครับประมาณนี้ ก็ใครที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับ ก็ มาได้นะครับ อุทยาน แห่งชาตินะครับ ที่เขาใหญ่นี่ก็ไม่ไกลนะครับ ก็เดินทางประมาณ2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จากกรุงเทพเนาะ ก็สวยด้วยครับ อันนี้คือจุดไฮไลท์นะครับ สะพานแขวนนะครับ ที่คนเขานิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ลูกน้องผมเองครับ ก็สวยนะครับ ก็มาถ่ายรูปกันได้ครับ จุดกางเต็นท์นี่ที่นี่คือไฮไลท์ครับ ติดธารน้ำเขาจะกักน้ำไว้ให้ มันดูบรรยากาศดีครับเนี่ยธารน้ำติดธารน้ำ น้ำลึกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอนุญาตให้เล่นน้ำได้หรือเปล่านะครับที่นี่ นี่คือร้านกาแฟกับสวัสดิการของจุดกางเต็นท์ลำตะคองครับ มีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมีอะไรดีผมจะลงให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ถ่ายรูปสวยนะครับสะพานนี้ ถ้าสมมติ แดดร่มๆหน่อยก็น่าเดินอยู่นะครับที่นี่ ผมข้ามมาฝั่งนี้ ที่นี่มีเส้นทางเดินป่าด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่ชอบเดินป่าหรืออะไรสามารถเข้าไปได้นะครับ แต่ว่า เย็นแล้วเย็นจัดๆนี่ห้ามเข้าไปนะเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ เพราะมันมีสัตว์ป่าออกมาหากินนะครับตอนคืน เส้นทางเดินป่าเมื่อกี้ผมว่าน่าจะออกไปตรงเหวสุวัตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงเนาะ ผมไปมาเมื่อวันเสาร์นะครับโอเค วันเสาร์ที่22นะครับสิงหานะครับ ก็ ฤดูฝนครับ มันก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ ก็ที่นี่ก็มี ปลั๊กไฟนะครับ มีโซนปลั๊กไฟนะให้เราไปชาร์จแบตชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้ครับ มีอยู่ครับ นี่ครับก็ทุกคนก็จะกางตามล็อกนะครับ ล็อกสีแดงๆครับ ที่เขาอุทยานเขาแบ่งไว้ให้นะครับ ริมน้ำนั่นเขาไม่อนุญาตให้ ถ้านอกริมน้ำนั่นเขาไม่อนุญาตให้ไปกางนะครับ ฝั่งนู้นก็ไม่อนุญาตให้ไปกางนะครับจะมีโซนของเขานะครับ โอเค ใครอยู่ริมน้ำนี้ก็บรรยากาศดีครับ นอนฟังเสียงน้ำตกนะครับ ก็โอเคเลยครับที่นี่ ที่ยอดฮิต นะครับในการกางเต็นท์นะครับของเขาใหญ่เนาะ คนก็จะมากางที่นี่เยอะเลย นี่อุปกรณ์แคมปิ้งครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ มันก็จะเป็นธารน้ำที่ไหลมาจาก น้ำตกแหละครับ ก็ จะ เป็นธารน้ำนี่ยาวเลยนะก็สามารถกางตลอดธารน้ำได้เลยเราก็ต้องจับจองต้องมาแต่เช้านะครับถ้าไม่งั้นก็หมดนะครับที่เขาจองดีๆหมดเนาะไม่งั้นเราต้องไปนอนอยู่บนถนนด้วยครับ ก็บรรยากาศดีครับก็ พูดถึงค่าธรรมเนียมอีกครั้งครับก็ คนละ30 บาทเท่านั้นนะครับในการกางเต็นท์นะก็เราก็ติดต่อที่กองอำนวยการจุดกางเต็นท์ลำตะคองได้เลยนะครับใครที่จะเช่า เต็นท์ก็สามารถติดต่อตรงนั้นได้เลย เต็นท์โดม2คนก็อยู่ที่200 บาท หรือจะเช่าเป็นโดม 3-4 คนก็225 บาทนะครับก็ต่างกันแค่25 บาทเอง ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นโซนด้านบนนะครับที่ไม่ติด ลำคลองเนาะไม่ติดลำคลองก็จะมาอยู่ด้านบนนี้นะสมมติ เทศกาลจริงๆนี่ตรงด้านลำคลองเนี่ยจะเต็มหมดแล้วครับ ก็ที่จุดกางเต็นท์นี้มันลึกมากนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถพาเข้าไปดูเนาะว่าข้างในเป็นไงบ้างนะ นี่จะเป็นโซนพวก รถไอ้นี่ครับรถบ้านนะครับก็จะกินนอนอยู่บนบ้านเลยเป็น รถบ้านนะอำนวยความสะดวกเรียบร้อยครับวันนี้เขาขับมาแล้วเขาทำกันมาแต่ละคัน สุดยอดมาก เอเวอเรสต์นะครับ ก็จะเป็นแบบรถบ้านนะครับทำกันเป็นรถบ้าน ดูสะดวกสบายดีแล้วเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้เนาะ นี้ผมพามาดูด้านในนิดนึงนะครับ ก็จะ กางกันตามริมคลองไปเรื่อยๆเลย โหลึกครับที่นี่ลึกมากกว้างมากเลย โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะมาก็มาได้ทุกวันนะครับที่นี่ครับ เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ